ครับ วันที่ 31 สิงหาคม ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบครับ ก็ด้วยมีวาระที่จำเป็นที่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนะครับ คือแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนอนุบาลนะซึ่งยังไม่ได้ผ่านคณะกรรมการ เนื่องจากท่านผู้อำนวยการเลขาเนี่ยได้มีการปรับรูปแบบเพื่อให้ถูกต้องระหว่างปีปฏิทินกับปีการศึกษา สอดคล้องกับปีการศึกษาจริงๆ ไม่ใช่เป็นปีงบประมาณนะครับ ก็จึงได้มีความจำเป็นที่ต้องนำเสนอในคราวนี้หลังจากที่ได้มีการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานประชุมครั้งที่แล้วครั้งที่ 3 ก็เอกสารอยู่ในระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับ การรับรองรายงานประชุม ก็อยู่ที่ หน้าไหนครับท้าย หน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 4 ครับ มีท่านใดแก้ไขไหมครับ
มานำเสนอรายงานเกี่ยวกับงานบริหารวิชาการครับท่านรองระดาครับ
เรียนท่านประธาน จุด1.1 นะคะ การมอบรางวัลนักเรียนที่ทำผลการแข่งขันทักษะ ทางวิชาการในปีการศึกษา 2563 และก็ 2564 นักเรียน ได้ มีการประกวด มีการแข่งขันทางวิชาการนะคะ เป็นจำนวนมากท่านผู้อำนวยการท่านอยากจะได้นำเสนอให้กับที่ประชุมได้รับทราบว่านักเรียนของโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด ได้ แข่งขันแล้วก็รางวัลซึ่งเป็นจำนวนเยอะมาก
ยังได้มีการมอบรางวัลมอบอะไรต่างๆให้นะก็เป็นขวัญกำลังใจกับนักเรียนและผู้ปกครองนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผลงานเป็นคุณภาพของโรงเรียนที่เรารักษาแล้วก็พัฒนากันตลอดจนเป็นเรื่องความภาคภูมิใจนะ
โครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ English Program ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2565 กันนะคะ ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคมแนบซึ่ง ขอรายงานผลการแข่งขัน ซึ่งขอนำเรียนเฉพาะ ของโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดนะคะ เราได้ ส่งทั้งหมด 11 รายการนะคะ 11 รายการค่ะ ซึ่ง เป็นรางวัลชนะเลิศเหรียญทองจำนวน 4 รายการ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทองจำนวน 3 รายการ แล้วก็เรียนพิเศษระดับประเทศจำนวน 10 รายการค่ะ ตามรายการที่แนบนะคะ
เชิญท่านเลขาครับ
ขออนุญาตท่าน ประธานได้เพิ่มเติมนะครับ อาจจะมีเขตละ2 โล 3 โลประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านดูเอกสารแนบในเพิ่มเติมแผ่นนี้จะมีรายการของลูกนักเรียนของเราที่สพป101เขต1เนี่ยคือโรงเรียนอนุบาล101เป็นตัวแทนนะครับ แข่งกับ EP และ NE นะครับนอกนั้นก็เป็นเหรียญทองที่ ลำดับถัดไปก็มี อีกมากมายผลงานมาการันตีเพื่อความมั่นใจในตรงนี้นะครับสถิติที่แสดงให้เห็นก็แสดงว่า ก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจครับขอบคุณครับ
ดีด้วย ต่อไปครับ 3.1.3 ว่าไปเลยครับ
3.1.3 นะคะวิชาการนะคะก็คือ กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันภาษาไทยฝ่ายวิชาการก็ขอ เสนอเพื่อทราบค่ะ
กิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นผลพวงมาจากการทำแผนปฏิบัติการ ซึ่ง ผมได้เน้นย้ำว่า กิจกรรมโครงการใดก็แล้วแต่สิ่งใดโครงการใดกิจกรรมใดที่ไม่ส่งผลต่อพัฒนาการผู้เรียนไม่ส่งผลต่อความเป็นเลิศเนี่ย เราจะ ปรับเปลี่ยน บอกให้น้องๆบอกให้ทีมงานว่าเราต้องปรับเปลี่ยนไปสู่เป้าหมายคือเป้าหมายของเราเราจะเป็นโรงเรียนชั้นนำ นะครับก็ให้น้องๆได้ ปรับโครงการจัดกิจกรรมให้มันสอดคล้องครับผม
โอเคครับ และก็รับทราบนะฮะก็ความเป็นเลิศ
คือ เรื่องของเรื่องแจ้งให้ทราบก็คือเรื่องของ ผมได้รับการประสานจากท่านประธานนะครับ ให้ทำหนังสือไป ที่ชลประทานที่อยู่บ้านหนองยามานะครับ ให้ไปขอดินที่เขาขุดลอกตรงข้างๆบ้านท่านผอ.บัญชาที่อยู่ตรงเอ็มแกนนะครับเขาว่าเขาจะขุดลอกแล้วก็จะนำมาถมให้ อนุบาลบ้านหนองผักแว่นฟรีส่งมาในรอบ กับของโรงเรียนขัตติยะ เพราะว่าโรงเรียนขัตติยะก็ขอไปด้วยกัน
จส3อ่ะคลองพล10ไล่ยาวมาจนถึงหลังวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ระยะคลองทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการขุดลอกให้มันลึกขึ้นเพื่อระบบระบายน้ำเพื่อคุณภาพน้ำต่างๆนะครับ ก็ขณะดำเนินการอยู่เนี่ย เขาก็ประสานงานเบื้องต้นว่าดินที่ขุดขึ้นได้เนี่ย จะไป ไว้ที่ไหนในตอนประมาณการเขาก็คำนวณแล้วว่าฝากไว้ที่ให้กับมทบ27ได้ทำหนังสือประสานกับทางชลประทานก็ขอให้ผู้รับจ้างเนี่ยแบ่งเด็กจากมทบ27เนี่ยออกมาให้ตรงนี้ด้วยเพราะตรงนี้ก็ใกล้ก็สามารถสะดวกได้นะฮะ